ถึงแม้ว่าจะมีคนพูดว่า landscape คือการพูดถึงสิ่งที่อยู่นอกอาคาร แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยความเป็น landscape เนี่ยจะไม่มีรอยต่อค่ะ จะกลมกลืนเชื่อมโยงไปกับไม่ว่าจะ interior ไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรม ไม่ว่าจะเป็นผังเมือง หรือว่าไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมอื่นๆ สวัสดีค่ะ อาจารย์ลูกน้ำนะคะ ศาสตราจารย์ดรอริยา อรุณินท์ อาจารย์ประจำภาควิชาภูมิสถาปัตยกรรมค่ะ นอกจากนั้นอาจารย์ก็ยังเป็นหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการวิจัยการวางแผนภูมิทัศน์เชิงสุขภาวะและชีวสัมพันธ์ค่ะ หรือเราเรียกว่า HeaL - BiP ค่ะ สำหรับวิชาที่อาจารย์สอนนะคะ ก็อยากจะแนะนำวิชาเวิร์กช็อปซึ่งเวิร์กช็อปเนี่ยมีหลายซีรีส์มากเลยในภาควิชา ภาควิชาเราเป็นหลักสูตรภาษาไทย แต่ว่าเวิร์กช็อปเราเนี่ยจะทำทั้งหน่วยงานในเมืองไทย ต่างสถาบัน แล้วก็รวมไปจนถึงต่างประเทศทั่วโลกนะคะ อาจารย์ได้แนะนำวิชาเวิร์กช็อปเนี่ยเข้ามาในภาควิชาเป็นเวลา สิบ กว่าปีแล้ว ซึ่งตอนนี้ภาควิชาเราก็เป็นวิชาที่ถึงแม้ว่าจะสอนในหลักสูตรภาษาไทย แต่ว่ามีความร่วมมือกับต่างประเทศ แล้วก็ภาษาไม่ได้เป็นปัญหาในการดำเนินการในการออกแบบ Student Workshop แต่อย่างใดเลย ตัวอย่างเช่นนะคะที่เราดำเนินการมาอย่างยาวนาน เราเรียกว่า International Workshop in Urban Landscape หรือ ไอ ดับเบิลยู เอ็น นะคะ เราทำความร่วมมือกับมหาลัย ซึ่งเป็น connection ของภาควิชาแล้วก็ตัวอาจารย์เองนะคะ อย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า สิบ ปีแล้วนะคะ ก็คือมหาลัยที่มีความร่วมมือได้แก่จุฬาลงกรณ์เป็นตัวตั้งตัวตีนะคะ แล้วก็มี University of Seoul Istanbul Technical University Tokyo City University และ ที เอช อี ไอ จากฮ่องกงค่ะ พูดได้ง่ายๆเลยว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นหลักสูตร International แต่ว่าเราก็มีรายวิชาเวิร์กช็อปที่ไม่มีภาษาเป็นอุปสรรคนะคะ เราได้ทำงานร่วมกับเด็กต่างชาติ เราได้เดินทางไปต่างประเทศ เราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ความรู้ในพื้นที่ landscape ในต่างประเทศหลากหลายประเทศค่ะ โครงการที่มีความภาคภูมิใจมาก และก็กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ เป็นทุนวิจัยร่วมระหว่าง เอ็น อาร์ ซี ที หรือ วช นะคะ ร่วมกับ เจ เอส พี เอส ของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งหัวข้อของงานวิจัยก็เป็นการศึกษาผลกระทบทางด้านการพัฒนาด้านอุตสาหกรรม หรือเราเรียกว่า industrialization นะคะ ที่ลงมาสู่ลุ่มแม่น้ำบางปะกง เนื่องจากว่าเราก็รู้อยู่ว่าบางปะกงเนี่ยหรือว่าฉะเชิงเทราเนี่ยมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าแปดริ้ว ทำไมถึงชื่อแปดริ้ว เพราะว่าปลาที่จับได้จากลุ่มแม่น้ำบางปะกงเนี่ยมีความสมบูรณ์แข็งแรงมาก สามารถผ่ามาได้เป็นแปดริ้ว ในขณะที่ปลาอื่นๆเนี่ยมีขนาดตัวเล็กกว่าเพียงแค่สามริ้ว ซึ่งอันนี้ก็บ่งบอกถึงภูมินิเวศนะคะของบริเวณลุ่มน้ำบางปะกงที่มีความสำคัญต่อการตั้งถิ่นฐานต่อการทำมาหากินของประชาชนและชุมชน แต่การพัฒนาเข้ามาของไม่ว่าจะเป็น อี อี ซี หรือการขยายตัวของเมืองเนี่ยก็มาสู่ลุ่มน้ำแล้ว แต่จะทำยังไงให้การออกแบบการวางแผนการพัฒนาพื้นที่เนี่ยไปได้ควบคู่กัน อาจารย์ไม่ได้แอนตี้การพัฒนา แต่ว่าการวิจัยนี้มุ่งส่งเสริมว่าจะลดผลกระทบการพัฒนาปฏิเสธไม่ได้ แต่ลดผลกระทบที่จะเข้ามาสู่ชุมชนได้ยังไง เข้ามาสู่ระบบนิเวศได้ยังไง สิ่งแวดล้อมได้ยังไง งานวิจัยแล้วก็การเรียนการสอนของคณะเรานะคะก็เป็นคณะที่พูดถึงเรื่อง Built Environment แต่ในเรื่องของ Landscape เนี่ยเราคำนึงถึง Built Environment กลมกลืนไปกับ Environment อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Natural Environment ก็ได้แก่สิ่งแวดล้อมในเชิงธรรมชาติที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราเรียนกันอยู่นะคะซึ่งเราสอนให้เด็กเรารู้จักคิด รู้จักวิเคราะห์ รู้จักแยกแยะ และรู้จักนำเหตุผลเอาทฤษฎีความรู้ต่างๆเนี่ยมาปรับเปลี่ยนมา adapt ให้สอดคล้องกับการพัฒนาแล้วก็การออกแบบของเราค่ะ